ดิฉันมีวิทยากรอีกหนึ่งท่านซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ ท่านประธานบอกว่าท่านนี้เนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับพระสมเด็จเป็นพันๆคลิปท่านสามารถหาดูได้ใน YouTube นะคะอาจารย์ท่านนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้บุกเบิกการใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์อ้างอิงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในการตรวจพระสมเด็จจนได้รับมาตรฐาน ISO ในกระบวนการตรวจรับรองพระเครื่องและประเมินราคาพระเครื่องเป็นรายแรกของโลกด้วยและอาจารย์ท่านนี้ยังเป็นผู้จัดทำหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะการดูพระสมเด็จของกระทรวงศึกษาธิการด้วยขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอาจารย์โจ๊กอาจารย์ณัฐพลเกษสาครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
วันนี้เนี่ยนอกจากอาจารย์จะมาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับพระแต่ละองค์แล้วบางองค์อาจารย์จะใช้เครื่องด้านข้างนี้ช่วยส่องให้เห็นรายละเอียดของพระด้วย
ครับ เป็นกล้องขยายกำลังสูงนะเพื่อดูมวลสารที่มีอยู่ในพระสมเด็จครับ
ทีนี้อยากให้อาจารย์เล่าถึงประวัติความเป็นมาของพระสมเด็จกันก่อนเลยค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าอย่างที่ท่านประธานนะครับได้กล่าวไปแล้วนะต้องบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ซึ่งช่วงที่ท่านสร้างนะครับ ก็จะสร้างอยู่ในช่วงระหว่างปีนะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2400 ถึง 2415 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทุกองค์นะครับจะมีมวลสารสำคัญเรียกว่าผงวิเศษทั้ง 5 เกิดจากการนำดินสอนะครับ เขียนอักขระนะครับ พุทธคุณที่เรียกว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง เพราะว่าผงวิเศษทั้ง 5 นะครับ ตรีนิสิงเหมหาเสน่ห์ อิทธิเจเมตตามหานิยม พุทธคุณปลอดภัยแคล้วคลาด มหาราชอำนาจบารมี คงกระพันชาตรีปัทมัง เฉพาะผงทั้ง 5 นี้ก็ถือว่าเรียกว่าครอบคลุมของพุทธคุณทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
รวมถึงยังมีเนื้อของพระซุ้มกอกำแพงเพชรอีก ดินเจ็ดป่าเจ็ดโอ่งเจ็ดท่าเจ็ดสระนะครับ ดินหลักเมือง ดินร่วมใจ แล้วก็ผ่านพิธีและคาถาที่สำคัญก็คือคาถาชินบัญชรนะครับ ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญแล้วก็เป็นพระองค์แรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ใช้ปูนเปลือกหอยสร้างจากพระเนื้อดินที่เรารู้จักในเบญจภาคีอีกทั้ง 4 องค์นะครับ
ซึ่งวันนี้ทั้ง30องค์เราจะได้เห็นรายละเอียดกันด้วยนะคะ
ครับ
อาจารย์คะแล้วหลักเกณฑ์ที่เราจะใช้ประเมินราคามีหลักเกณฑ์อะไรบ้างคะ
ต้องบอกว่าหลักเกณฑ์เนี่ยนะครับก็จะใกล้เคียงกับการทั้งประมูลที่ดินนะครับ ประมูลเพชรด้วยนะครับ คือหนึ่งเราจะมีการดูนะครับพุทธศิลป์นะครับ ความสวยงามเทียบเนื้อหาขององค์พระนะครับ องค์ประกอบมวลสารทั้งหมด ในแต่ละองค์ประกอบจะมีคะแนนนะครับ แต่ละคะแนนจะมีการเทียบเคียงนะครับ จะมีเลเวลที่เรียกว่าดูเรื่องของความหายาก อันนี้สำคัญนะครับ ความหายาก ดูเรื่องของความนิยมนี่ก็จะมีคะแนนความนิยมจากนั้นเนี่ยแนวโน้มที่จะมีในอนาคตทั้งหมดพอมีการประเมินในคะแนนแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีตารางที่เราเทียบกับนะครับ มูลค่าการซื้อขายที่มีอยู่นะครับ ที่ผ่านมาทั้งหมดก็จะออกมาเป็นมูลค่าพระ แต่ว่ามาตรฐาน ISO ที่ทำนะครับก็จะมีการ ปรับ ตามช่วงเวลาและสถานการณ์ซึ่งงานนี้นะครับจะเป็นงานแรกนะครับที่จะมีผลการอ้างอิงนะครับที่ชัดเจนและเป็นระบบที่สุดนะครับเพื่อเข้ามาเติมให้กับกระบวนการ ISO ในการประเมินมูลค่าพระครับ
แล้วสำหรับหลักการหลักเกณฑ์ในการประเมินราคากับหลักเกณฑ์ในการตรวจรับรองพระมันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็คือจริงๆพระนะครับต้อง ตรวจมาตรฐานผ่านก่อนนะครับถึงจะประเมินได้นะครับไม่ใช่ว่าเราดูปุ๊บสวยแล้วก็มีราคานะครับการตรวจเนี่ยหนึ่งนะครับเราจะต้องดูว่า องค์พระนั้นเนี่ยนะครับองค์ประกอบในการสร้างเนี่ยอยู่ในช่วงก่อนปี 2415 หรือไม่อันนี้เราก็จะมีวิธีดูไม่แม้กระทั่งความถ่วงจำเพาะนะครับที่ใช้ในการตรวจทองคำก็ดีตรวจหยกก็ดีนะครับ พระที่สร้างด้วยปูนเปลือกหอยครับความถ่วงจำเพาะแต่ละช่วงเวลาจะไม่เท่ากันเวลาวัดต่อมานะครับเรามีเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นี่ก็จะดูองค์ประกอบมวลสารทั้งหมดซึ่งพระสมเด็จนี่มหัศจรรย์มาก พระใหม่ๆทำแล้วได้ไม่เหมือนนะครับเดี๋ยวช่วงที่ดูจะอธิบายไปด้วยนะครับการตรวจสอบธาตุองค์ประกอบของแร่เหล็กอีก อันนี้เป็นสิ่งที่นะครับทางสถาบันเรามาเปิดเผยก็คือเรื่องของการที่มีแร่เหล็กอยู่ในองค์พระสมเด็จเนี่ยก็มีเกณฑ์มีค่าในการตรวจ
ค่ะ
งั้นทั้งหมดนี้แล้วก็มีตัวกล้องนะครับกำลังสูงส่วนพระที่ผ่านในงานนี้ก็มีการ ตรวจนะครับดูค่าพลังงาน เทียบกับอายุขององค์พระด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่า
ค่ะ
เป็นการตรวจที่มีความสมบูรณ์แบบมากนะครับสำหรับมาตรฐานที่ใช้ในครั้งนี้ครับ
และสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ในห้องนี้และวันนี้ค่ะท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่ประมูลไปได้ จะมีวิธีการบูชายังไงคะ
ต้องบอกว่า สมเด็จพระจารย์โตครับท่านมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งเรียกว่าสมุดสมเด็จนะครับท่านจะเขียนคาถาไว้ว่าคาถานี้ใช้ปลุกพระดีนักแลนะครับก็คือปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวานะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือสวดชินบัญชร
ค่ะ
นะครับคาถาชินบัญชรนี่คือสุดยอดละอัญเชิญพระพุทธเจ้านะครับทุกพระองค์อัญเชิญพระสูตรทุกพระสูตรเข้ามาอัญเชิญพระอริยสงฆ์นะครับทั้งหมดเข้ามาอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ พระสมเด็จจะต้องมีธาตุสี่ครบนะครับในองค์พระมีธาตุดินแล้วนะครับมีธาตุน้ำแล้วนะครับน้ำที่ผสมนะครับมีธาตุไฟในการอบในการตากแต่ขาดอยู่ธาตุหนึ่งนะครับคือธาตุลม ธาตุลมนี่คือจิตวิญญาณของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับเราสวดมนต์ปฏิบัติอันนี้แหละจะทำให้องค์ประกอบทั้งสี่ครบนะครับ ความอัศจรรย์และปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเปิดประมูลกันเลยดีไหมคะ
ครับครับ
ขออนุญาตเปิดประมูลค่ะสำหรับองค์ที่หนึ่ง องค์ที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปรกโพนะคะรหัส1568ค่ะ พอได้ยินชื่อว่าพิมพ์ปรกโพ อาจารย์ต้องอธิบายค่ะพิมพ์ปรกโพคือมีความหมายยังไงคะอาจารย์